ขายมันปีนี้เฮาคงสิใช้หนี้ ธกสเบิดน้อ
ถ้าเราเบิดหนี้ปีนี้ เราคงสิสบายขึ้นเนาะ
ไป เฮามากินข้าว
เอาเขา
อืมค่อยออกมาเฮ็ดใหม่
ไปไม่ไม่
ไปเออไปอึ๊บ
เมื่อเฒ่ามากินข้าวเสร็จแล้ว
โอเค อ้าวนั่งลงกัน
ต้องไปไสวะ
เออ
บ่ฮู้คือกัน
ไปแต่เมื่อคืนมันกลับมาแล้วบ่
ยังอยู่ บ่ฮู้คือกันเดี๋ยวข้อยขึ้นไปเบิ่ง
ไปเจ้าไปเบิ่งไป
เออ กอด
ก๊อตตื่นแล้วบ่ลูก
เออมีหยัง
กินข้าวแล้วลูกเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้ว
กินก่อนเลยคนนั้นปวดหัวอยู่
กะสั่นกินก่อนเด้อแม่สิเอาไปให้
จอด
เดี๋ยวบุญเดี๋ยวบุญกอดมาแล้วบ่
มันมาแล้วนอนอยู่เทิงเฮือนมันจมมาปวดหัว
กอดเดินตีไก่กูรัดเข้าไปแล้ว
คอยแป๊บนึงเพื่อน
สิไปบ่ลูกคือยังจมมาปวดหัว
โอ้ยนางดอกเดี๋ยวก็หาย
เออ
เห็นไปรถเขา
แม่งั้นนะไปตีเลย
นั่นร่างตัวมีเท่านี้ละ
มีเท่านั้นแหละ เออหยิบไปเอาจ้างไปเอา ปั๊บ เรียนไปหาหมู่บ่เนี่ย ขึ้นรถปั๊บ โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไก่เฮาคือเป็นอาการแปลกๆวะ
ว่าคือกันละ
เฮ้ยพวกนี้มันโกงกูวะ
เวทโกเว้ยเอินเทคนิค
เออ
มึงใหญ่กูพอหนังอีกนะ วางไว้เถอะ
ไก่เพคนมาแพ้เว้ย
เออ
กูคือเสียดายเหรอ
กูกบาคือมึงเหมือนกัน
คำมันมาโกงนี่
เรียบร้อยแล้ว
เขาคือสิชนะได้กูอะ
เนาะ วางสั่นละ
ลิ้นมาลิ้นมา
ลิ้นมาลิ้นมาเสี่ยงวะ
เออ
เออมื้อแลงกูนัดผู้สาวไว้กูว่าสิพาไปเที่ยวหมอลำไปนำกูบ่ ไปบ่
คือเว้ย
อ่า
คือคือคือ
เอาไปครับไป
ไปไป
ไปกับไปวะ
เอาฉลองเพื่อนฉลอง
ไปกับไปฉลองเพื่อนส้นแก้วเฮ้ย
เอ้
เอ้
อ่าโอเค โอเค
อ้าวฮานี่
โอเคพ่อ
อ้าวฮานี่ฮานี่ฟังเสียงยาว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 แล้วยาวยาวน้ำไหลหลังลงคอ
เอา
เฮ้ยเพื่อนกูบอกบักเจ้าว่ะมากับผู้สาว
เอ้า มึงพอไม่ได้ใส่วะ
บ่
แมน
ห้วยห้วย
กูย่างไปเหี่ยวหันกูพอมันแนมหนากูพอ
โอกาสนั่นแล้ว
บ่ กัดมาแล้ว
มันนั่นมันโกงไก่เฮา
เอาเลยวะเฮา
เอาเลยบ่เฮา
เอาเอาเพื่อนเอากู
เอา
ไป
แกนเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปย่างไปเลยวะนี่
ซุ่มเฮา
พ่อตัด
เบิ่งหมอลำซิ่งยิง กลุ่มซุ่มฟังละแม่นนักดินนักดินดิน
ยายบุญยายบุญไปเบิ่งลูกชายใหญ่เด้อเพื่อนไปตีกันตอนนี้ยงพัก
ฮะแม่นอยู่บ่ลูกข่อยคือบ่แม่นคนจังซั่นเอาอีเบิ่งก่อนนะ
เออ พ่อก็เรียก
ยังล่ะ ผู้ใหญ่มีทางซอยเหลือบ่ครับ
ไปหามันสักคนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับ
เอ้ยเฮ็ดเขาอีหลีบ่ลูกแม่เลี้ยงมาจังได๋คือเคยตัวแนวนี้
โอเค
ลูกชายคนนี้ บอกเคยทำพ่อแม่ภูมิใจ ตื่นเช้ามาหาลอตีไก่ แล่งขับมอไซค์หาไล่ตีกัน